ย่างอยู่ว่าสัน
เออ แต่ว่าเราไปพักขาแล้วตอนนี้
เออแล้วพักขาแล้ว
เรา พักขาแล้ว เราโพสต์ขอพักขาก่อนว่า
คนมาหนวดขาให้เราแล้ว
มีคนมานวดขาให้พร้อม ถ่ายให้ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ บัตร 160 บาทนะคะวันนี้ คุณแม่ขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเชิญเลยค่ะ อุ้ย ใครเนี่ย
ไม่หน่อยเห็นไม่หน่อย
แม่หน่อยเห็นแม่หน่อยขอกลับบ้านได้หนีรุ่นเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับ
ไซส์จัมโบ้
เดี๋ยวจะกลับ อ๋อไปงานนั่นนี่บ่ค่ะกฐินบ่ค่ะแม่
อุ้ย ไปนะ เดี๋ยวพี่หมอนอิงไปรอเจออยู่หน้างานนะ
นี่หมอลำอยู่เด้อค่ะไปเด้อ
ไปด้วยนะตัวเล็กเนี่ย ไปนอนบ้านไอทีได้ไหม ขอไปนอนบ้านไอทีได้ไหม ขอบคุณค่ะ
คนบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อ กำลังเห็น
โอ้ พี่เพียวชอบแกล้งอ่ะ
ร้านมือแม่คือเย็น
มือเย็นไม่หอดโดนเลยมาลูก
หอดค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
พี่หมอน
ขอถ่ายน้ำเน็ตจ้า
อุ๋งอิงถึงกับกรี๊ด เจอคนนี้ถึงกับกรี๊ดเลย
แม่ ตุยลุยอยู่
ว้ายแต่สังหลาย เอาเข้ามา
จับนี่ อุ้ย ได้จักเดือนแล้วค่ะ
3 เดือน เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ หนึ่ง สอง
อลิสมาดูน้องอลิส อลิสมาดูน้อง อลิสดูน้องสวยไหม สวยไหม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ้ยกำแหนนมาปล่อยเลย
อ๋อ
พี่หมอนอยู่
แต่สังหลาย เหมือนตุ๊กตาเลย
แม่ พี่จี้ดูพี่จี้ จับแน่นเลย
อย่าดึงศิลปินค่ะ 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 ช่วยด้วยค่ะ
เอาลูกปล่อยมือพี่เขาสิลูก
FC เนาะ แม่ห่อกลับบ้านด้วยเลย คนนี้ห่อกลับบ้านด้วยเลย หนูชอบ
โอ้ปล่อยเลยไปไปน้ำกันไปสัน นะ ไปน้ำกันบ่
โอ้ยยิ้มหน่อยสิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ดึงศิลปินนะคะ ไม่ได้นะ <laughs> ได้ค่ะ
ไป
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อันเดียวกันไหมคะ ของน้อง โอเค โอเค เจ้า เรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ถ่ายรูป ขอบคุณค่ะ อ๋อ พ่อขอถ่ายรูปได้ค่ะ บางเทื่อพ่อพ่อแม่อาจจะแบบ อุ๊ย มาคนเดียวเรียบร้อยค่ะ ไม่กล้าแบบมาขอถ่ายรูปมาได้นะคะ พี่ถ่ายให้ทุกคนเลย เข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ มาคนเดียวก็ถ่ายได้ค่ะ
แม่เขาหาอย่างกินบ่ มานี่
ขอถ่ายหน้าร้านหอยนางรมอ๋อ
ขันแถวมารีดมา พ่อเพโรด
ขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ หรือว่า อ๋อ นี่ไงพ่อถ่าย โอเค ร้านหอยนางรม ขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปมาดิ ว้าวยิคาชิกมันเนี่ย อะโลอะโลโอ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 เอเอโอโอเฮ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 เอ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  เอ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 
กินอะไรดีอ่ะ เบอร์แม่
เอ บ่เชื่อใจบ่ได้เด้ค่ะ ส่วนสิได้ถ่ายนำเพิ่นจักมื้อจักเทื่อหนึ่งก็อย่าเฮ็ดบาปหลาท้อเห็นว่า ได้แล้วคลิปหนึ่งเด้อค่ะมื้อนี้ ลงแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ปล่อยมีโทรศัพท์เพียงเดียว ถ่ายก่อน แอดมินไปเบิดดูดควันนั่นเด้ จักอีหยัง เสื้อตัวนั้นเอาไปเสี่ยงเลยเด้อค่ะ สูทตัวนั้นพี่หมอนบ่มัก เอาไปเสี่ยงแล้ว ก็ไปคุยมาใส่ อันวิกผมเป๋นั่นก็เอาไปเสี่ยงแล้ว เราก็ไปคุยมาใส่จนได้เลยแม่นเราเก่งแฮง ยอมใจแล้วคัก
หาแนวกินอยู่
ไม่มีแนวอยากเลยเหรอคะ เซเว่นอยู่ตรงนี้นี่ไงเดินไปก็ถึงละ <laughs> อุ้ยมีเมี่ยงด้วยนะ จ้า ขอถ่ายรูปได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ถ่าย
ขอถ่ายรูปหน่อย
รีบพี่จะพา
จังเจอว่าเขาแก้วที่มีประกาศได้เนี่ยสอยดาว
ขออนุญาตกลับด้านนะคะ เพราะว่ามัน
น้องน่ารักมาก
ย้อนแสง
น้องน่ารักมากเลย
เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ จ้า แม่เด็กหน่อยกับของเล่นเนาะ
น้องกำลังจะซื้อไปฝากพอดีเลย อะไรเนี่ย หนูมีครบหนูมีแล้วไง
สยิวกิ้ว
เป็นอย่างนี้เหรอรีดรีดรีดเรียกพี่เรียกพี่น้องอย่าเพิ่ง
<laughs> จะกระจีไหมคะ
มานี่เอาออกก่อน เรียกพี่ก่อนเรียกพี่อุ๋งอิ๋งก่อน
จะกระจี้เลย
เรียกชื่อพี่ลูกเรียกชื่อ
คนลุก คนลุก
เรียกพี่ดิ
พี่ครับ เอื่อยครับ เอื่อยครับบักลาซื้อ ปันจิงหรีดมาฝากครับเอื่อยครับ เอื่อยกับบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักดอกบ่เศร้าเลยแบบนี้นี่ เอื่อยครับ
อันนี้ซื้อน้องจะซื้อไปให้พอดีครับ
อ๋อ
พอดีมา
เอื่อยครับ เดี๋ยวพอกันงานกฐินเด้อครับน้องบอก
เอาอันนี้หวี
วีเฟอร์ซาค่ะ
หวีนวด นวดมันกลัวสะ
ยังไงอะ
นวดหนังศีรษะทำให้สุขภาพดีนะ
อันนี้คืออย่างค่ะ
นู่นลบนี่ ป้องกันนิ้วล็อก
อ๋อ ป้องกันนิ้วล็อก
โบเจ็บ อะไรก็ดึง หลังไปด้วย มันป้องกันนิ้วล็อก
อ๋อ กันนิ้วล็อก
ป้องกันครับ
หนูมีน้องอุ๋งอิ๋ง
เอาออกที่ไหนละปันนี้ค่ะ
หนูไม่กลัวนิ้วล็อกค่ะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์แต่เขาไม่จ่ายบอก
เอาแม่ ช่วยด้วย ถ่ายรูปน้ำไหนบ่จ้า
อ๋อได้ค่ะ
เวลาออกเนี่ยอย่าดึงอย่างเดียวบ่มีทางออกแล้วก็อย่าบิด
ต้องดันกลับเข้ามาด้วย
เดี๋ยวคอสิสั้นแล้วดันเข้าไปคือ
ดันกลับเข้ามาแล้วมันจะคลาย
นี่ เคล็ดลับเคล็ดลับ
อันนี้
แม่ขอถ่ายรูปด้วย
แม่ซื้อให้ อันนี้ใจเลย
อันนี้ของน้องคนเมื่อกี้เขาจ่ายแล้ว
เอาตัวนี้ไป
ตัวเองต้องอยู่ตรงนู้น
ของตรงนี้ ของผู้หญิงนั่นเอง
อลิสซื้อป๋องแปงเหรอ เอาป๋องแปงจ่ายคุณตาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่นะคะ